เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม ที่อาคารสิริภักดีธรรม วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมกันนี้พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ประธานกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ พระเถระ คณะสงฆ์ผู้รับการอบรมโครงการพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง เจ็ดสิบเอ็ด รูป ซึ่งเข้ารับการอบรมตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งคณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาในงานความสำคัญตอนหนึ่งว่า สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อความอยู่ดี มีสุขของพสกนิกร พร้อมเสริมสร้างความมั่นคง และความวัฒนาสถาพรให้กับประเทศชาติ คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคม ได้สนองพระราชศรัทธาในสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า โดยรับเป็นธุระนำหลักการ อุดมการณ์ และวิธีการทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่สู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สุขและสันติสุข แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย พระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง จึงนับว่าเป็นศาสนบุคคลที่สำคัญของคณะสงฆ์ มีศาสนกิจหลักคือ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา แสดงพระธรรมเทศนา ปฏิบัติหน้าที่ของพระธรรมกถึก อบรมศีลธรรมให้แก่สาธุชนทุกกลุ่มวัย เพื่อสนับสนุนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคม ก็ได้สนองพระราชศรัทธาในสมเด็จบรมพิตรพระสมภารเจ้า โดยรับเป็น ธุระในการนำหลักการอุดมการณ์และวิธีการในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนา สู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สุข แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย พระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวง จึงนับว่าเป็นศาสนบุคคล ที่สำคัญของคณะสงฆ์ มีศาสนกิจหลักคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แสดงพระธรรมเทศนาปฏิบัติหน้าที่ของพระธรรมกถึก อบรมศีลธรรมให้แก่สาธุชนทุกกลุ่มวัย เพื่อสนับสนุนการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข